สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นนะครับคู่ระหว่างแซนด์ไวเค่นจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมซันสวาล เรทราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านแซนด์ไวเค่นเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกขาวครับ จะลงเตะกันที่สนามอารีนาเยือนวันเล่นเวลาเที่ยงคืนตรงของค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านแซนด์ไวเค่นซีซั่นนี้เริ่มต้นได้อย่างน่าผิดหวังครับโดยเก็บได้เพียงไม่กี่แต้มจาก9นัดแรกและที่สำคัญคือเพิ่งโดนโอเลโบลถล่มมาถึง0-4ในนัดล่าสุด ส่งผลให้พวกเขาแพ้ถึง4จาก6เกมหลังสุดครับ แม้ว่าจะฟังดูน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าระหว่างช่วงที่แพ้พวกเขาก็ต้องเจอกับทีมแกร่งอย่างออตเตโวแล้วก็แลนส์โคนานะครับซึ่งเป็นทีมในกลุ่มหัวตาราง ดังนั้นจึงไม่สามารถวัดฟอร์มได้เต็มที่จากผลการแข่งขันเหล่านั้นครับ ส่วนทางด้านซันสวาลทีมเยือนในเกมนี้นะครับแม้ฤดูกาลที่แล้วจะรอดพ้นจากการตกชั้นอย่างเฉียดฉิว โดยจบที่อันดับ 13 นะครับแต่ผลงานในฤดูกาลนี้ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นมากนักครับโดยหลังผ่านไป 9 เกมพวกเขามีคะแนนมากกว่าแซนไวเคนเพียงแค่ 1 แต้ม ในช่วงหลังผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับโดยแพ้ไป 2 จาก 3 เกมล่าสุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาของทีมยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับทั้งคู่ต่างก็ประสบปัญหาในหลายด้านครับทั้งแนวรับที่หลุดตำแหน่งง่ายจึงมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นการแข่งขันที่สูสีและจะเต็มไปด้วยจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมากกว่าจังหวะเข้าทำที่เฉียบคมครับ สรุปความน่าจะเป็นทั้งสองทีมอยู่ในฟอร์มที่ยังไม่มั่นคงครับเกมรุกยังไม่เข้าที่เข้าทางผลงานใกล้เคียงกันมากในฤดูกาลนี้โอกาสแบ่งแต้มมีสูงครับเกมนี้เทใจให้บอลลองเห็นคนเลือกเชียร์ซันสวาลเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของที่ติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ